ลูกนกสองตัวอยู่ที่อ่างบัว มาเล่นน้ำ ตัวหนึ่งบินไปแล้ว เหลืออยู่ตัวหนึ่ง มาเล่นตั้งนานแล้ว มีที่ปากคาบอะไรไว้ด้วยไม่รู้ ที่ปากกินอะไรอยู่ไม่รู้ อ่างแรกที่เพิ่งใส่เอาไว้ เพิ่งอุดปูน เดี๋ยวต้องเทน้ำให้ล้น ให้มันเต็ม อันนู้นเดี๋ยวพอนานๆต้องถ่ายน้ำทิ้ง น้ำจะเขียวๆ ข้างหน้าตรงนู้นน้ำเป็นสีดำแล้วถ่ายทิ้ง เหลือเป็นสีขุ่น นกเอี้ยงร้องแก๊ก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  ตัวนั้นไม่ยอมบินกลับมา <laughs> น้องฟ้าอยู่นี่ เพิ่ง น้องฟ้าอยู่นี่ นอนละ นอนละ <laughs> ไมโลไปไหนแล้วไม่รู้ ดูลูกนกต่อ ลูกนกยังไม่บินไป จะพอละ